โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนี่ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสกิลนักแข่งที่แบบว่าเล่นสมัยก่อนนะว่า ก็คือที่เขาเล่นเนี่ยก็จะมีแอนโดฟอร์ดไนรินะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเซตนี้เป็นเซตยอดฮิตประจำ สองสาม patch ก่อนเลยบอกเลยว่าเด้งเลือดคู่แต่แน่นอนว่าไนริเราโดน nerf ไปครับผมทำให้มันเด้งเลือดได้น้อยลง ใช่แล้วครับมันเด้งเลือดได้น้อยลงไอ้ก็แข็งได้น้อยลง nerf แล้ว nerf อีกเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าโอเคปะ let's go เปิดเกมมา มาไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราลงกันเมืองคาโตลิสตาริว่ากันแบบเส้นเคยครับผมเพราะว่ากลายเป็นว่าเมืองนี้นี่คนมันชอบลงเยอะ พี่ค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มันมีบ้านให้เล่นเยอะด้วย ค่อนข้างที่จะถูกใจสายแอบสายหลอย หมกเม็ด นั่งองนั่งแอบนั่งหล่อหลอย หรือนั่งโจ๊ะโจ๊ะแล้วมันลงทับพี่ใช้ห้าแล้วไอ้น้องใจเย็นๆนะไอ้น้อง ไอ้น้องตัวไปไหน แก่นสกุลเลอร์โอ้จัดไป ขออนุญาตรับจ็อบหนึ่งคิว เฮ้ยไอ้ไอ้ขี้เกียจนี้ใจเย็นๆนะครับน้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันของแบบนี้ ของแบบนี้ค่อยๆคุยกัน
Double kill.
โอเคครับ เดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหญ่รุ่นโตมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่น่ามีละ โอเคครับผม โอ้ไม่โอเคแล้วอันนี้โอไม่โอเค อันนี้โอไม่โอเคนะ แล้วมันมันจะล็อกขาเราด้วยไอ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 อันเนี้ยไอล็อกขา ไอข้างบนก็แจมชิปหายละเฮ้ยพี่เพิ่งลงมาอย่าเพิ่งรีบให้พี่กลับล็อบบี้ดิไอ้น้อง ไอ้ข้างบนนี่ก็อย่าเพิ่งแสนแหลนนะน้อง ให้พี่ได้เคลียร์ตัวหน้า แต่แก่นสกุระเรามันหูมันรีใกล้เสร็จอยู่แล้วแต่มันไม่น่าทันนะไม่น่าน่าจะโดนจับเล่นก่อนนะ และดูเหมือนว่าข้างหน้าว้ายตายแล้ว ไม่ตาย ขออนุญาตจัดให้ โอเค ค่อยๆเล่น ต้องระวังไอ้ตัวข้างบนด้วย
Triple kill.
อุ้ยแม็กซิบไม่อยากเล่นก็ต้องเล่นแล้วล่ะ มันไม่มีปืนลูดเลยไอ้สอง โอเคครับผมขออนุญาตแฟนฟรีอีสปอร์ตขอลูกทรงลูกซองได้ไหม ใบสันทอมสันก็ได้ โอ้โห ข้างหน้าบวกกันอีก เดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนให้โอ้ยโอ้ยมัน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 ชนอีกแล้ว มันแก่นสกุลเลอะแล้วหัวเต็มเบลอไปเลย
Quadra kill.
แล้วอย่างนี้ พี่โอมก็จัดให้ครับ โอ้โห แสดงว่าเป็นไอ้ตัวนี้ชัวร์เลย ไปสองควงว่ะ พี่โอมได้เล่นสองควงนะนี่ ไม่ชอบเลย ไม่ได้เล่นเลยสองควงเล่นแต่ซองใหม่กับโทก้อน ให้พี่โอมเล่นสองควงจริงเหรอ ให้ตายสิ โอเค สวยงามครับเกาะสามมาแล้ว อย่างนี้เราก็ได้เล่นสบายละ เดี๋ยวเราเดินเช็คก่อนเพราะนี่มันเป็นวงฟ้าวงแดง ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีเพิ่ม แต่ว่ามันมันไม่มีเหรอไอหมวกทรงหมวกสามเนี่ยฮะ วงฟ้าจริงไหมเนี่ยวงดงวงแดงนะ เดี๋ยวเราเดินเช็คหามงหาหมวกก่อนนะ เราจะได้แบบว่าเล่นแบบ เขาเรียกว่าเล่นได้อิสระไม่โดนยิงหัวแตกง่ายกับล็อบบี้อะนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดคลังแสงกัน เพราะว่าผมเนี่ยชอบโดนมากเลยเคลียร์คาตูเสร็จเข้าคลังแสงปุ๊บโอ้โห แก๊งอู่เรือแก๊งสุสานนัดพบกันนัดพบรักที่หน้าตู้ แล้ววายหมวกสามมาแล้ว เอฟ วี ดี วาย นี่ไว้ก่อนเลยคนดูเพราะว่า คือมันต้องยกให้ เอ ซี สิจ๊ะ คือตอนนี้ เอ ซี ค่อนข้างที่จะมาแรงแซงทางโค้ง คือแบบว่าเป็นปืน แล้วอะไรแดงๆไม่ใช่ไม่ใช่ยิงหัวแน่นอนแก่นสกุละ ใจเย็นพี่ผมยิงไม่โดนเลย ป้า ขอโทษคนดู ที่ผมเล่นซองเอ๋อ
Dominating.
ฉันขอโทษนะ ฉันขอละซองใหม่ของเอง ให้ตายสิโคตรเอ๋อเลยเมื่อกี้นี่ถ้าเป็นตัวตึงนี่คือกระเด็นกลับล็อบบี้แล้วนะโอ้จับคนฉะ โอ้โหข้างหน้าเรา คือ เราเพิ่งจะแบบ เคลียร์แบบจากการเปิด โอ้ยไม่ใช่ละ รอบนี้เปิดตาล่าใส่ด้วย มันใช่ไหมน้อง ฮะ ข้างล่างบวกกันเองด้วยแล้วเปิดตาล่าใส่เราทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเปิดเอาขออนุญาตแง้มเอากอดสี่แป๊บนึง แต่ขออุ้ย ขอได้ไหม สวยขอบคุณครับ
Unstoppable.
เขาเรียกว่าของแถม ถูกใจอนามัยถูกลืม ไปครับผมจั่วไพ่ดัมมี่ แจกไป โอ้โห มัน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  มันต้องมีแหละวะคือเมื่อกี้เพิ่งตั้งไอวอลไปอ่ะขอละลายก่อน ซองชาร์จ ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะคนดูผมว่าเล่นหนึ่งสี่นี่ซองชาร์จมันค่อนข้างที่จะแบบว่าก็เรียกว่าไว้ตั้งรับเกินนะแล้วเราแบบต้องเล่นทั้งรับได้ทั้งลุก ฮะ มันคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่คนเหรอผมก็นึกว่าคน sorry sorry เอ้า ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย แล้วมันชักปืนมันกำลังมองข้างล่างใช่ไหม แล้วอะไรเนี่ยฮะ เอ้า เออ แล้วเอ้าแล้วไม่ล้มโอเค งงเลยเนี่ยไอ้เนี่ยมันมานั่ง
Rampage.
จ้อมด้อมด้อมมองมองตรงเสาไฟฟ้า โดนช็อตจนงง โอ้ยแล้วมันเกิดใหม่ โอ้โหไปล็อกตัวซ้าย ไปล็อกตัวซ้าย อะ เข้าบ้านไปแล้ว เอาไปอย่าพึ่ง พี่ขอไอตัวล้มระเบิด
Killing spree!
เอ้าได้คิวอ่ะสวย นี่แม็กเจ็ดแม็กเจ็ดด้วยแม็กเจ็ดซะด้วยมาครับผมแฟตฟีดไป เตรียมขออนุญาต แก่นซากุระว้ายตายแล้วเซฟพี่โอมครับ
Killing spree!
ขออนุญาต จิ้มจุ่มและจุ่มจิ้ม โอเคอย่างนี้ก็ชิลครับ เมื่อกี้มีคนยิงมีคนมีคนไปชุบแล้วก็หน้าตู้แล้วก็ข้างหน้าเรา เดี๋ยวเราเคลียร์ข้างหน้าก่อนครับมันมาเปิดคลังแสงยอมไม่ได้ครับมันมันไม่ใช่ไม่ใช่มันแย่งคลังแสงเราปั๊บ ปั๊บโอ้โห แรง แรงอะไรยิงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้ย
Killing spree!
เอ ซี สองเม็ดโดนซองใหม่ไม่โดนสักสามเม็ด เดี๋ยวต้องแก้ตัวกับไอ้ตัวข้างหน้าก่อนไอ้เปิดตาล่าเนี่ยมันมันมาล่าลงล่าเราฮะวันไหนวันไหนถูกเปิดล่า กูล่ามึงแน่ พอกูบ้าแล้ว มาครับ ในคลังหรือเปล่าเอ้าไม่อยู่ ไปไหนละ อุ้ย
Out.
หัวเต็กหวานเจี๊ยบไปครับผมพี่โอมขออนุญาต เก็บหมดสตี้ ไปครับผมเรา ได้มาสิบเอ็ดคิวแล้วค่อนข้างที่จะชิลฟรี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องได้ฟาร์มแล้วนะเพราะว่าคืนกำไรให้พี่โอมหน่อย เราจะได้ไปหาเหรียญไปรีกล่องครับผมขออนุญาตหายาฟ้า เอ้า ชิบหายแล้วไฟกระพริบ ไฟบ้านกระพริบชิบหายแล้วคุณดู แย่แล้ว ไฟบ้านกระพริบ โอ้โหเน็ตรีเลย เราต้องรอเน็ตมาก่อนนะ ไปแล้ว อย่าเพิ่งมีใครมาหลอยตรูนะเฟ้ย ขออนุญาตครับตอนนี้ นั่งนั่งนั่งอ้วนเลยตอนนี้ แอบให้ไวเลย โอ้โห ชิบหายแล้วเน็ตรีบมาดิน้องวงก็บีบแล้วเนี่ย โอ้โหแย่แล้ว เราต้องเดินเล่นแถวนี้อีกนานไม่ได้กว่านี้จะมา โอ้เศร้าอ่ะ แทนที่จะได้ไปยิงคน ครับปรับปุ่มเล่นละ ยังไม่มา ยังไม่มานะ ติดมากี่โมงอย่าบอกนะว่าอันนี้อีกพอพอไฟกระพริบปุ๊บแล้วมันแล้วมันเน็ตเน็ตเสีย เน็ตอันนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกอะเน็ตอันเนี้ยเน็ตโทรศัพท์ มาครับโอเค มาละมาละ มายัง มายังมายัง อ่ะมายัง เออมาแล้วโอ้ยให้ตายสิเขาเรียกว่าย้อนอดีตกลับมาตรงที่เดิมที่เราไฟกระพริบเลย พันยาไปก่อนคนดูผมกลัวมันจะว้ามาแล้วเลือดหมด โอเค อ่ะเดี๋ยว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 ทำไมมันกลับมาอดีต เน็ตมาจริงยังเนี่ยโอเค โอ้ยปั๊บเดี๋ยวเราเรียกบิ๊กฟุตเลย อย่างดีแหละเมื่อกี้เน็ตมันมาแค่ไฟกระพริบไง ถ้าเน็ตเสียนี่สยองเลย เพราะว่าผมแบบว่าหมู่บ้านผมค่อนข้างที่แบบว่า ชนบทครับผม เน็ตกากมาก เออ ถ้าไม่มี Wi-Fi นี่ผมแย่แน่ ขออนุญาตครับ รีกล่อง มายาฟ้า อุ้ย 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 โอ้ มันก็ฉ่ำโพด โอ้โห เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน ห้าอันเลย เดี๋ยวเราเข้าวงกันดีกว่าเขาดู คือตอนนี้อิ่มแล้ว ที่เหลือตอนนี้คือเราไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะแยะแล้ว ตอนนี้เราแค่ เข้าไปบวกไปยิงแล้ว เหลือสิบเจ็ดตัว แต่จริงเราควรจะได้เข้าวงไปยิงคน โอเคครับ มีของแถมนะ รู้ตัวยังน้อง ยังไม่รู้ตัวกระเด็นกระดอนกับล็อบบี้ แป๊บไปให้เอง
Killing spree!
ไปเพื่อนเองชุบอุ้ยนี่ก็มียาฟ้า ขอบคุณครับ โอ้โห อย่างนี้เราก็หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเราอ้อมขวาเลยครับผม เพราะว่าบิ๊กฟุตเราไปไม่ได้นะ ถ้าเราเดินไปนี่คือแบบว่าสยองนะผมว่า เดินไปนี่แบบวงสแต็กสิบแล้ว คือผมไม่อยากจะลงรถนะ เดินไปนี่แบบว่าวงบีบไกลด้วยตอนนี้ ยังดีแหละเนี่ยมันไม่ มันไม่ มันไม่เป็นอะไรมาก โอ้โห ก็ถือว่ามารับ อะไรที่มันสยองก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ แต่ว่าก็เซ็งนะ ตาจริงโหควรจะได้คิวเยอะกว่านี้ เดี๋ยวก็เข้าวงกันไปก่อน ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคครับผมเหลือสิบแปดตัวเหมือนจะชุบกันมารัวๆนะตอนเกมนี้ ก็ดีละ เหลือให้พี่เล่นด้วย มา พันสาม อยากจะได้ยาฟ้าเพิ่มอะนะ เผื่อมันจะแบบดวงดีอีก โอ้โห มาอีกละ เกาะสี่เรามีแล้วไง หมดแล้วครับ ได้มาอันเดียว ได้มาแปดอัน ตอนนี้เราสูบกันยาวๆครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าเราจะวิ่งไวยาฟ้าทั้งเกมแล้วจากจากเวลานี้ไปเพราะว่าวงเล็กละ ถึงเวลาลุยแล้ว มา เดี๋ยวต้องไปเช็คหน้าตู้นะ น่าจะมีตัวถ้าเราอยากได้คิว แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ ไม่ต้องไปเช็คหน้าตู้ละ เช็คหน้าต่อเช็คหน้าเราก่อน โอ้กระทะ กระทะ มา เดี๋ยวเราจัดไปครับผมคาถานารุโตะในอยู่ในโคโน่แก่นต่อ เจอทุกอย่างครับ เจอทั้ง ไพ่พายุ
Spree!
เจอทั้งแก่นซากุระ โคโน่ไม่ช่วยอะไรเลย บอกเลยเอาโคโน่มาในเจอคาถานารุโตะนี่คือสยอง ใครอยู่ในโคโน่นี่โดนครับ ตอนนี้ โอเคมา พร้อมเล่นละยาวๆแบบ อุ้ยแก่นซากุระอันใหม่แล้วเรารีรีแก่นไง รีแก่นครับใช้ต่อเนื่อง เดี๋ยวเราเราต้องเลี่ยงเขาอะไอ้เขาขวานี่ผม เองเป็นใครเนี่ยโคโน่อีกละอย่างนี้ต้องแก่นอีกรอบนึงปะ แก่นสกุระเดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวมันยิงหัวผม แก่นชนได้นะแต่หัวผมแตกกูไม่เอาหรอก โอเค
Killing spree.
ถ้าแก่นไปเมื่อกี้แล้วผมแล้วผมไม่หักหลบนะน่าจะมีเข้าหัวพีเก้าศูนย์เมื่อกี้ยิงแช่ขนาดนั้น เรียกว่ายิงแช่ให้แม่ล้างเรียบร้อยเลย ให้ตายสิ เราถ้าเราไม่เลี้ยวเมื่อกี้นี่ไปแน่ โอ้ย มาบ มาบเว้ยเข้าหัวถือว่าได้ลูกฟุก ปั๊บ ดอกโดดน้องดอง
Killing spree.
แล้วมันเป็นอะไรกับกระทะฮะมันเป็นอะไรกับกระทะมันมันไม่สามมันโดนไม่ได้ไงฮะ โอ้โห มันโดนไม่ได้ไงไม่สามเนี่ยไม่เข้าใจว่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราเรียกบิ๊กฟุตครับเราต้องใช้ลงนะ เฮ้ยเราเห็นแล้วเอ้าเซลเราเห็นตำแหน่งครบแล้วนี่อยู่หลังรถกับอยู่ตรงเขาทางขวาเราเนี่ย โอเคอย่างนี้เราก็รอไป ทางขวาเรา โอ้มันไม่ตายโอ้ขัด กระทะอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับกระทะฮะ โอ้ย มันไม่ได้ นั่น นั่น ลาด นั่นลาดอีกโอ้ ไอ้น้องมาวัดหัวเปล่าตัวสุดท้ายละเดี๋ยวเจอแก่นซากุระพี่ผลักตกอีก เฮ้ย โอ้โห โคตรเหลี่ยมเมดเดี๋ยวเรากลับไปเอาบิ๊กฟุตเลย มันเทพอัศนีมันจะว้าลงไปข้างล่างแบบไม่เสียเลือดโอ้โหโคตรเหลี่ยม มาเดี๋ยวเอาบิ๊กฟุตไล่ชนเลยโล่งๆงี้พี่ชอบ มา อย่ายิงหัวตูนะเฟ้ย โอเค มา ลงมาละ มาโม พี่โอมรู้ทันเท่าเหตุการณ์ อ่ะ เดี๋ยวเราแก่นนะเดี๋ยวเราแก่น โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ พี จี ไม่โดนค่อยๆนวด ก๊อบลบแปะ ได้เวลาแล้วเฮ้ยมันเปิดโดน นี่เปิดโดนเหรอนี่ไงค่อยๆนวดแก่นสกุระ
Team Wipeout.
หวานเจี๊ยบโอ้โห บังอาจมาลาพี่มันก็ต้องโดนนวดไปธรรมดา โอเคครับผมค่อยๆแบบทรมานศัตรูนะ โอเคครับผมก็จบไปละวันนี้เราก็แบบชิวๆนะเกมเดียวได้เลยคลิปนี้เพราะว่า skill เราค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ได้เลยทีเดียวบวกกับเกมนี้เราค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นออกครับผมคืองัดหอกงัดหัวมีให้เห็น มันก็เลยเล่นแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะเลื่อนลื่นๆแบบลื่นไหล โอเคครับผมก็หลุดไปนะแล้วก็กลับมาแล้ว เป็นไงผมก็ตาแรกของวันนะอืม คือแบบไม่วงไม่วอร์มเล่นเลยคลิปเดียวได้แบบชิลๆ โอเคครับคนดูก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคก็เซตนี้ก็เล่นง่ายนะผมว่าค่อนข้างที่แบบว่า ใช้ดีอะถึงแบบว่ามันจะรีน้อยก็เหอะแต่มันเขาแบบว่า ใช้ได้นะเออไม่ไม่รู้จะพูดอะไรอะเป็นว่าเล่นดีปะ